สวัสดีค่ะ มาพบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ จะพาเข้าสวนมาเก็บผักค่ะ บางครั้งเราก็ต้องดูดีๆนะคะว่าอันไหนผักอันไหนวัชพืช บางตัวก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ แอ๊ตเสรีก็จะพามาดูว่าความแตกต่างของวัชพืชกับผักที่เราจะเก็บไปรับประทานเนี่ยมีความแตกต่าง แล้วก็จะสังเกตตัวไหนสังเกตจุดไหนนะคะ ผักที่เราจะเก็บก็จะเป็นเจ้าตัวอ่อมแซบนะคะ หรือว่าเบญจรงค์ห้าสี บุษบาริมทาง หญ้าหยาบาหยา ตำลึงหวาน แล้วแต่จะพื้นที่แต่ละที่เนี่ยจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะคะ แอ๊ตเสรีก็จะเรียกว่าไอ้เจ้าต้นอ่อมแซบ เพราะว่าพอไปทำอ่อมเนี่ยมันก็จะมีรสชาติดีนะคะ แต่มีวัชพืชบางตัวที่คล้ายคลึงกันมาก ถ้าเราไม่มองดีๆเราอาจจะเก็บผักผิดไปก็ได้นะคะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าใบพริกนะคะ คล้ายคลึงกันมาก ไม่ว่าจะเป็นใบ ดอกก็ยังคล้ายกันอีกนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าดอกตัวนี้ตัวหญ้าใบพริกเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า วันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไม่ออกดอก ก็เลยเอาส่วนใบและลำต้นมาให้ดูกันก่อนนะคะ เรามาดูในส่วนของหญ้าใบพริกก่อนเลยนะคะ ใต้ใบก็จะมีขนบางๆ ใบสักๆนะคะ เส้น เส้นใต้ใบก็จะชัด ซึ่งไอ้เนี่ยเจ้าตัวอ่อมแซบลักษณะใบก็จะแตกต่างกันไป ไม่มีขน มีความนุ่มนิ่มกว่านะคะ จับดูแล้วก็ไม่สากมือ เจ้าตัวอ่อมแซบนี่ก็จะใบก็จะนิ่มนะคะ ใบข้างข้างใต้ใบ เส้นใบก็จะไม่ชัด ลำต้นก็จะกลมๆนะคะ ลูบดูก็ไม่สากมือ พอเราเด็ดใบมาเทียบกันวางข้างๆกันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน โดยที่ก้านใบของหญ้าใบพริกอ่ะ ก็จะมีใบ หุ้มลงมาเล็กน้อย ตลอดทั้งก้านนะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัวอ่อมแซบก็จะเป็นก้านเปล่าๆ ไม่มีใบหุ้มลงมา ก็สังเกตดีๆ เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ ไอ้เจ้าตัวหญ้าใบพริกเนี่ย แอสเซรีไม่ได้ปลูกนะ มันมาขึ้นเอง แต่มาขึ้นข้างๆกันด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นใต้ใบ เนี่ยค่ะ แล้วก็สังเกตดีๆ อันนี้จะไม่สากมือนะ ลูบดูก็ไม่มีขน นิ่ม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะมีขนเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรามองไม่ดีเนี่ย เก็บไปผิดแน่นอนเลยค่ะ มาเปรียบเทียบในส่วนลักษณะลำต้นดูบ้างนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ตัวหญ้าใบพริกเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเลย เวลาลูบดูก็จะเป็นเหลี่ยมๆเลยนะคะ เราก็จะสังเกตตรงนี้ได้ ของตัวอ่อมแซบก็จะเป็นกลมๆ มีความกลมกว่านะคะ เทียบกันดูแบบนี้แล้วก็งงนะคะบางครั้ง ลองไปสำรวจดูนะคะในสวน สำหรับวันนี้แอดเสรีก็มีมาฝากเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ